สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ กับอิทธิพลของราหูอมจันทร์ส่งท้ายปี ในคืนวันลอยกระทง ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายนของปี 2565 นี้นะคะ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับชาว 12 ราศีกันบ้าง โดยราหูอมจันทร์หรือที่เราเรียกกันว่าจันทรุปราคานั้น ถือเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ มักจะเกิดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำหรือว่าในวันแรม 1 ค่ำ ซึ่งทางจันทรคติก็เรียกกันว่าเป็นวันบูรณมีค่ะ ซึ่งใน1ปีก็จะเกิดเพียงไม่กี่ครั้งนะคะ ถือเป็นปรากฏการณ์ที่พระอาทิตย์ โลกและพระจันทร์ โคจรมาอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน และเมื่อมองจากโลกออกไป เราจะเห็นว่าเงาของโลกนั้นบดบังพระจันทร์ โดยอาจจะบดบังเพียงบางส่วนหรือว่าบดบังแบบมิดทั้งดวงก็ได้นะคะ โดยในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ก็จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาชนิดเต็มดวงขึ้นค่ะ โดยจะมองไม่เห็นที่ประเทศไทยนะคะ โดยพื้นที่ที่สังเกตเห็นจันทรุปราคาเต็มดวงได้ชัดเจนในครั้งนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ของทวีปเอเชียค่ะ ส่วนใหญ่ของออสเตรเลีย อเมริกาเหนือ ยุโรปทางตอนเหนือและทางตะวันออกค่ะ รวมไปจนถึงอเมริกาใต้นะคะ และตามความเชื่อเราจะถือว่าจันทรุปราคาที่เกิดขึ้นนั้น หากมองเห็นได้ชัดเจนที่ซีกโลกใดหรือว่าที่ประเทศใด ก็จะมีเรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้นในที่นั้นๆค่ะ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่จันทรุปราคาในครั้งนี้มองไม่เห็นในประเทศไทยค่ะ จึงเชื่อกันว่าประชาชนคนไทยนั้นก็จะได้รับอิทธิพลจากจันทรุปราคาไม่มากค่ะ โดยในวันที่ 8 พฤศจิกายน ปี 2565 นี้ ที่จะเกิดจันทรุปราคาชนิดเต็มดวงขึ้น โดยจันทรุปราคาก็จะเริ่มเกิดตั้งแต่เวลา 15:02 น.และบดบังมากที่สุดในเวลา 17:59 น.และสิ้นสุดการเกิดจันทรุปราคาในเวลา 20:56 น.รวมระยะเวลาในการเกิดจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ เป็นเวลา 5 ชั่วโมง 54 นาทีค่ะ และจากการคำนวณจุดเกิดคราดจันทรุปราคาจะเกิดขึ้นที่ราศีเมษที่ 21 องศา 50 ลิบดาในนักษัตรภรณีฤกษ์ค่ะ และแม้ประเทศไทยจะมองไม่เห็นจันทรุปราคาในครั้งนี้นะคะ แต่ตามความเชื่ออิทธิพลของจันทรุปราคานั้นย่อมส่งผล แต่อาจจะส่งผลน้อยกว่าประเทศอื่นๆที่เห็นปรากฏการณ์นี้ได้อย่างชัดเจนค่ะ โดยตามความเชื่อนะคะ จันทรุปราคาในครั้งนี้ก็จะส่งผลกระทบกับชาวราศีเมษและชาวราศีตุลมากกว่าราศีอื่นๆค่ะ เพราะว่าชาวราศีเมษและชาวราศีตุลนั้น ถือว่าอยู่ในแนวระนาบของการเกิดคราสโดยตรงเลยล่ะค่ะ โดยผลกระทบนั้นจะมีมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับองศาลิปดาของลัคนากำเนิดค่ะ และองศาของดวงดาวในจุดตั้งรับ ที่ราศีเมษและราศีตุลของแต่ละท่านนะคะ ว่าองศานั้นจะอยู่ในระยะของคราสจันทรุปราคาหรือไม่ หากองศาของลัคนากำเนิด และดวงดาวที่ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษและเรือนราศีตุลของท่านนะคะ ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์บวกลบ3องศาของจุดเกิดคราสในครั้งนี้ที่ 21 องศา 50 ลิบดา อิทธิพลร้ายของคราสที่จะเกิดก็จะยิ่งเบาบางลงนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อิทธิพลของจันทรุปราคานะคะ ตามความเชื่อนั้นก็ย่อมส่งผลกระทบกับดวงของผู้คนอยู่ดี และถือเป็นช่วงเวลาห้ามฤกษ์อีกด้วยค่ะ คือเราจะไม่ประกอบการมงคลใดๆนะคะ ในช่วงระยะเวลาหน้าสัตวาราหลังสัตวารี คือก่อนหน้า7วันแล้วก็หลัง7วันค่ะ โดยนับจากวันที่เกิดจันทรุปราคานะคะ โดยในครั้งนี้จันทรุปราคาก็เกิดขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายนค่ะ ดังนั้นผลกระทบก็จะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของปี 2565 นี้ค่ะ โดยคราสของจันทรุปราคานั้นหากเกิดขึ้นในเรือนใดของดวงชะตาราศีเกิดนะคะ ก็จะส่งผลวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละราศีนั้นจะมีเรื่องวุ่นวายอะไรกันบ้าง เริ่มต้นกันที่ราศีเมษเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมษนั้น เราถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ในครั้งนี้เลยค่ะ จากอิทธิพลของจันทรุปราคานะคะ ก็ให้ชาวราศีเมษนั้น ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ รวมไปจนถึงในเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจทำให้เกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวขึ้นได้ ทั้งของตนเองแล้วก็ของคนรักคู่ครองนะคะ รวมไปจนถึงให้ระวังปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากผู้คนที่อยู่รอบตัว เช่น จากคนรัก จากผู้ร่วมงาน จากลูกค้า หรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจ ซึ่งอาจจะเกิดปัญหากระทบกระทั่ง มีเหตุให้ผิดใจกัน ดังนั้นในช่วงนี้ ขอให้ชาวราศีเมษนั้น ทำตัวให้โอนอ่อนผ่อนปรนให้มากๆนะคะ อย่าหัวร้อนง่ายจนเกินไปค่ะ ขอให้ท่านทำตัวเป็นต้นไผ่ที่ลู่ลม แล้วสถานการณ์ต่างๆก็จะผ่านไปได้เองค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ในครั้งนี้เราถือว่าชาวราศีพฤษภรอดตัวค่ะ ท่านรอดพ้นจากอิทธิพลของจันทรุปราคาในครั้งนี้ เพราะว่าในปี 2564 ที่ผ่านมา ถือว่าท่านโดนมาเยอะแล้ว แล้วก็ในช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ ถือว่าดวงเริ่มเปิดรับสิ่งดีๆแล้วนะคะ เรียกกันว่าชาวราศีพฤษภนั้นก็จะได้เริ่มเห็นสายรุ้งที่สดใสหลังพายุฝนกันแล้วล่ะค่ะ ยกเว้นว่าจะมีชาวราศีพฤษภบางท่าน ที่ในเรือนราศีเมษและในเรือนราศีตุลในดวงกำเนิด อาจจะมีดาวตั้งรับอยู่ ก็อาจจะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวค่ะ ว่าดาวนั้นเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของดวงชะตา ยกตัวอย่างเช่น หากท่านมีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของดาวของท่านเองนะคะ ตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษหรือว่าในเรือนราศีตุลก็อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกายใจได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของการทำโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่าการลงทุน รวมไปจนถึงในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆ การเสี่ยงโชค การเล่นหุ้นเล่นหวย รวมไปจนถึงการเล่นเหรียญคริปโตต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะเสียมากกว่าที่จะได้ค่ะ รวมไปจนถึงให้ระวังในเรื่องของบุตรบริวาร ในช่วงนี้บุตรบริวารอาจจะมีปัญหาได้ง่าย เช่น เกิดหัวดื้อหัวรั้น หรือว่าบุตรบริวารมีการเจ็บไข้ได้ป่วย รวมไปจนถึงท่านที่มีรักนอกสมรสหรือว่ามีกิ๊กนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุให้วุ่นวายปั่นป่วนขึ้นมาได้ สำหรับท่านที่มีความลับที่ปกปิดเอาไว้ ในช่วงนี้ก็ให้ระวังความลับอาจถูกเปิดเผยขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็ให้ระวังปัญหาแบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะคะ ระวังปัญหาการโดนแทงข้างหลัง หรือว่าการถูกเลื่อยขาเก้าอี้ อันเนื่องมาจากปัญหาของผลประโยชน์และรายได้เป็นต้นค่ะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของบ้านที่ดินหรือว่ารถยนต์ ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงนี้รถยนต์ของท่านอาจจะมีปัญหาให้ต้องซ่อมบำรุงดูแลกันมากเป็นพิเศษค่ะ รวมไปจนถึงให้ระวังบุคคลในครอบครัวนะคะ เช่น พ่อแม่ญาติพี่น้อง อาจจะเกิดปัญหาผิดใจกันได้ง่ายค่ะในช่วงนี้ รวมไปจนถึงให้ระวังคนหัวร้อน อาจจะหาเรื่องไขว้กับท่านได้ง่าย อีกทั้งกิจกรรมการงานของท่านในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหา เช่นอาจจะสะดุดติดขัดหรือว่าบางทีนัดเอาไว้แล้วก็ต้องเลื่อนต้องรอคอยเป็นต้น แล้วก็สำหรับบางท่านเนี่ยอาจจะมีภาระหน้าที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้น จนเกิดเป็นความเครียดหรือความกังวลก็ได้ค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศในแวดวงสังคมของท่านค่ะ ท่านอาจจะถูกนินทาว่าร้าย หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะถูกบูลลี่ จนเกิดเป็นความน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมาได้ บางท่านอาจจะมีเหตุสะดุดติดขัดหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางนะคะ รวมไปจนถึงให้ระวังในเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาด ซึ่งพอสื่อสารผิดพลาดกันไปแล้วเนี่ยอาจจะสร้างความเข้าใจผิด แล้วทำให้ท่านเนี่ยเกิดปัญหากับเจ้านาย หรือเกิดปัญหากับญาติผู้ใหญ่ หรือเกิดปัญหากับพี่น้องหรือว่าเพื่อนพ้องทั้งหลายขึ้นมาได้ค่ะ ในช่วงนี้ก็ให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังในเรื่องของการคิดการพูดนะคะ เพราะบางทีการพูดที่ตั้งใจจะสื่อสารเรื่องที่ดีเรื่องแบบนี้เนี่ย แต่เขาอาจจะฟังเป็นเรื่องที่ว่าท่านพูดไม่ดีหรือว่าท่านไปว่าเขา เพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของการพูดให้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ สำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงกระเป๋าแบนมากกว่าช่วงอื่นๆนะคะ ก็ให้ชาวราศีกันย์ระมัดระวังในเรื่องของเงินเงินทองทอง ระวังในเรื่องของการหาผลประโยชน์และรายได้ เรียกว่าท่านมีโอกาสที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องของเงินเงินทองทองขึ้นได้ค่ะในช่วงนี้ โดยในเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าสิ่งของที่มีค่าของท่านเนี่ยก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะท่านอาจจะหลงลืมหรือว่าทำหายสูญหายเสียหายขึ้นมาได้ อีกทั้งในช่วงนี้ท่านอาจจะมีรายจ่ายจรค่อนข้างมากค่ะ ก็ เรียกว่าให้บริหารเงินให้ดีๆนะคะในช่วงนี้ รวมไปจนถึงท่านควรงดให้ผู้อื่นยืมเงินในช่วงนี้ แล้วก็หากต้องตัดสินใจใช้เงินก้อนใหญ่ เพื่อใช้ในการลงทุนหรือว่าซื้อสินค้าที่มีมูลค่าสูงๆ ก็ควรคิดให้รอบคอบเป็นพิเศษค่ะ เพราะอาจจะลงทุนผิดพลาด หรือว่าตัดสินใจผิดพลาดในการซื้อก็เป็นไปได้ค่ะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็ถือเป็นเจ้าภาพร่วมกับชาวราศีเมษค่ะ จากอิทธิพลของจันทรุปราคาในครั้งนี้ ก็ถือว่าชาวราศีตุลนั้นก็อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของสุขภาพกายใจ รวมไปจนถึงให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจจะทำให้ท่านเกิดเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ อีกทั้งในช่วงนี้เนี่ยยังเป็นช่วงที่ท่านทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่ากับบุคคลที่อยู่รอบตัวได้ง่ายนะคะ รวมถึงให้ระวังท่านอย่าหัวร้อน เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนที่จะไขว้กับท่านได้ง่ายๆเลย แม้กระทั่งคนที่อยู่ใกล้ชิด ยกตัวอย่างเช่นกับคนรักคู่ครองหรือว่า กับหุ้นส่วนในการทำธุรกิจร่วมกัน ก็มีโอกาสที่จะเกิดปัญหากันได้ง่าย แต่ก็ดูเหมือนกับว่าชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยเปรียบประดุจดั่งแมวเก้าชีวิตเลย คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านก็จะรอดได้ทุกๆสถานการณ์เลยล่ะค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะถือว่าอิทธิพลของจันทรุปราคาในครั้งนี้ท่านรอดตัวค่ะเพราะว่าเมื่อปี64ที่ผ่านมาเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพใหญ่แล้วก็เป็นเจ้าภาพร่วมมาหลายครั้งแล้วเรียกว่าโดนมาเยอะในครั้งนี้ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกรอดตัวนะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าในเรือนราศีเมษและในเรือนราศีตุลในดวงกำเนิดของท่านเนี่ยมีดาวตั้งรับอยู่ก็อาจจะวุ่นวายไปตามความหมายของดวงดาวนั้นค่ะว่าดาวนั้นเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรของดวงชะตายกตัวอย่างเช่นหากท่านมีดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะและสหัชชะนั้นก็หมายถึงพรรคพวกเพื่อนฝูงหมายถึงพี่น้องในท้องเดียวกันหมายถึงแวดวงสังคมหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศของท่านรวมไปจนถึงในเรื่องของการติดต่อสื่อสารและการเดินทางหากมีดาวดังกล่าวเนี่ยตั้งรับอยู่ในเรือนราศีเมษและเรือนราศีตุลก็อาจจะโดนผลกระทบในเรื่องดังกล่าวนี้ได้เช่นกันค่ะ หรืออีกในหนึ่งนะคะอาจจะหมายถึงการโดนแทงข้างหลังก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะก็อาจจะต้องระวังคล้ายๆกันกับชาวราศีมิถุนค่ะคือให้ระวังในเรื่องของการทำโปรเจกต์โครงการใหม่ๆระวังเรื่องการลงทุนการพนันขันต่อต่างๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคการเล่นหุ้นเล่นหวยหรือว่าเล่นเหรียญคริปโตนะคะในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเสียมากกว่าที่จะได้นะคะ อีกทั้งในเรื่องของบุตรบริวารในช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหากับบุตรบริวารได้ง่ายเช่นผิดใจกันหรือบุตรบริวารหัวดื้อหัวกบฏขึ้นมากับท่าน อีกทั้งท่านที่มีรักนอกสมรสหรือว่ามีกิ๊กนะคะในช่วงนี้อาจจะเกิดเหตุวุ่นวายปั่นป่วนปกติท่านเคยควบคุมได้ในช่วงนี้อาจจะควบคุมไม่ได้หรือว่า กิ๊กของท่านเกิดน้อยอกน้อยใจหรือว่าประชดประชันอะไรท่านทำให้เกิดความวุ่นวายปั่นป่วนขึ้นมาก็เป็นไปได้แล้วก็สำหรับท่านที่มี พรรคพวกเพื่อนฝูงที่คบหากันอยู่นะคะหรือบางทีเนี่ยหาผลประโยชน์และรายได้ร่วมกันในช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไว้สักนิดนึงเพราะอาจจะเกิดประเด็นแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้อันเนื่องมาจากการหาผลประโยชน์และรายได้ที่ไม่ลงตัวขึ้นมาก็ได้ค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็ให้ระวังปัญหาทางด้านการงานเช่นอาจจะมีเหตุสะดุดติดขัดให้ต้องเลื่อนต้องรอหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมีภาระหน้าที่ต่างๆเข้ามามากมายอีกทั้งในช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยยังเหมือนกับว่าจะมีงานงอกเพิ่มเข้ามาทั้งงานราษฎร์งานหลวงเลยเรียกว่าเพิ่มเข้ามาแบบเต็มคาราเบลเลยล่ะค่ะ ทั้งงานที่ จะต้องช่วยเหลืองานในตำแหน่งหน้าที่การงานของตนเองแล้วก็งานที่จะต้องช่วยเหลือกับพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือกับบุคคลในครอบครัวของตนเองเรียกว่ามีงานงอกเพิ่มเข้ามานะคะรวมถึงปัญหาของบุคคลในครอบครัวเช่นคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเนี่ยอาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่ามีเหตุทะเลาะผิดใจอะไรกันขึ้นมาก็อาจจะทำให้ท่านมีปัญหาเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรเนี่ยก็อาจจะมีภาระหนักในเรื่องงานสักนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดที่สื่อสารไปกับบุคคลในครอบครัวของตนเองเพราะอาจจะเกิดการผิดใจกันขึ้นมาได้ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะก็ให้ระวังปัญหาในเรื่องของเจ้านายญาติผู้ใหญ่หรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเกิดปัญหาขัดแย้งกันได้ง่ายเข้าทำนองถ้าท่านไม่ระวังปากอาจจะสร้างศัตรูและถ้าท่านไม่ระวังหูก็อาจจะเสียญาติมิตรค่ะ หรืออาจจะมีเหตุเจ็บป่วยของบุคคลดังกล่าวนะคะเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ของท่านเนี่ยเกิดเจ็บป่วยก็ในช่วงนี้อาจจะต้องให้การใส่ใจดูแลบุคคลดังกล่าวนี้เยอะขึ้นค่ะ และในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเหตุสะดุดติดขัดในเรื่องของการเดินทางหากเป็น ในเรื่องของนัดที่สำคัญนะคะท่านก็ควรจะตรวจสอบเส้นทางแล้วก็วางแผนในการเดินทางให้ดีค่ะ รวมไปจนถึงในเรื่องของการระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีมีนค่ะก็ชาวราศีมีนนั้น ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีราหูค้นทรัพย์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยคลาดเกิดขึ้นที่ราศีเมษก็ถือว่าเป็นเรือนการเงินของท่านนะคะดังนั้นเนี่ยท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของเงินเงินทองทองเป็นพิเศษ บางท่านเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายเพิ่มเติมขึ้นมาในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะบางท่านอาจจะเกิดการขาดสภาพคล่องเพราะว่ามีรายจ่ายจรเข้ามากระทันหัน เรียกว่าการเงินเนี่ยอาจจะสะดุดติดขัดเงินทองในกระเป๋าสตางค์ที่เคยฟูๆเนี่ยเดือนนี้อาจจะรู้สึกว่ากระเป๋ามันแบนลงนะคะ บางทีเงินที่ตกลงกันไว้แล้วว่าจะต้องจ่ายในวันนี้เดือนนี้เนี่ยก็อาจจะเกิดสะดุดติดขัดทำให้ท่านต้องรอคอยขึ้นมา แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการเสียรู้ผู้อื่นในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ดังนั้นอาจารย์กบแนะนำว่าในช่วงนี้เนี่ยหากมีใครมาขอให้ท่านช่วยเหลือทางการเงินหรือว่าขอให้ท่านช่วยเซ็นค้ำประกันให้เนี่ยท่านควรบอกปฏิเสธไปก่อนจะดีกว่าค่ะ และตามความเชื่อนะคะอิทธิพลของจันทรุปราคานั้นก็ไม่ได้ส่งผลแต่เพียงเรื่องวุ่นวายเท่านั้น แต่ว่าจะส่งอิทธิพลในเรื่องของความเข้มขลังอีกด้วยค่ะ จันทรุปราคาในครั้งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่พระจันทร์ได้ตำแหน่งมหาจักรซึ่งถือว่าพระจันทร์ได้ตำแหน่งที่แข็งแกร่งมากๆเลยล่ะค่ะ โดยฤกษ์แบบนี้สายมูห้ามพลาดเลยนะคะเพราะเชื่อกันว่าพระจันทร์ที่ได้ตำแหน่งที่แข็งแกร่งและยังเป็นวันลอยกระทงขึ้น15ค่ำเดือน12อีกด้วยจึงถือว่าเป็นมหาฤกษ์มงคลเสริมอำนาจมหาเสน่ห์ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และนิยมทำพิธีเสริมดวงด้านเมตตามหานิยมกัน ยกตัวอย่างเช่น พิธีลงนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการลงนะหน้าทอง ลงสาลิกาลิ้นทอง การสักอักขระเลขยันต์ การอาบน้ำว่าน การอาบน้ำเพ็ญ อีกทั้งท่านที่มีเครื่องรางของขลัง หินแร่ ธาตุกายสิทธิ์หรือว่าอัญมณีต่างๆนะคะ ก็นิยมนำไปอาบแสงจันทร์เพื่อเพิ่มความเข้มขลัง รวมไปจนถึงการทำพิธีขอพรพระจันทร์ ก็เชื่อกันว่าในวันที่ราหูอมจันทร์เช่นนี้นะคะ จะมีความเข้มขลังมากเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ท้ายนี้นะคะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาว 12 ราศี พบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม รอดพ้นจากอุปสรรคและอันตรายต่างๆ ท่านจะหยิบจับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยละค่ะ สวัสดีค่ะ